สานฝันกับมูลนิธิโสมเกาหลีตังกุยจับ สนับสนุนโดยโสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่ เด็กชายณัฐพร ย่างโนนตาด หรือน้องณัฐ น้องณัฐเป็นเด็กเรียนดี แต่มีฐานะที่บ้านยากจน ครอบครัวของน้องณัฐ พ่อก็ไปมีครอบครัวใหม่ และไม่เคยหันหลังกลับมาเหลียวแลน้องณัฐอีกเลย ส่วนแม่ ซึ่งเป็นที่รักก็ต้องมาสูญเสีย ทิ้งให้น้องณัฐอยู่กับยาย ซึ่งยายเองก็ไม่มีอาชีพเป็นหลักแหล่ง มีเพียงรายได้จากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เดือนละไม่กี่ร้อยบาทเท่านั้น สภาพบ้านที่อยู่อาศัยสองยายหลาน ก็ดูจะแออัด และไม่สู้จะดีนัก ทั้งยังไม่แข็งแรง แต่ก็ยังพอได้พักอยู่อาศัย หลบแดด หลบฝน และกันหนาวได้บ้างเท่านั้นเอง น้องณัฐช่วยงานโรงเรียนทุกอย่าง รวมถึงเป็นเด็กที่มีความขยัน หลังจากกลับจากโรงเรียน ก็จะรีบกุลีกุจอ มาช่วยงานยายที่บ้าน ในวันหยุดเสาร์และอาทิตย์ น้องณัฐก็จะออกไปหารายได้ บางครั้งก็จะหาปลาช่วยเหลือคุณยายอีกแรงหนึ่ง ด้วยสภาพครอบครัว สองยายหลาน บางครั้งก็ต้องอดมื้อกินมื้อ แล้วความฝันของน้องณัฐจะยังคงเป็นได้แค่ความฝันต่อไป มูลนิธิโสมเกาหลีตังกุยจับ โดยคุณเจริญสุขกิจอิทธิ ประธานมูลนิธิโสมเกาหลีตังกุยจับ ขอมอบทุนสำหรับคนดีที่มีโอกาส เป็นจำนวนเงิน ห้าพัน บาท หากท่านพบเห็นคนดี คนขยัน แต่ด้อยโอกาส ทางมูลนิธิโสมเกาหลีตังกุยจับ ยินดีที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคม
ผมมีความยินดีที่จะเป็นส่วนหนึ่งเพื่อช่วยเหลือสังคมครับ
สนับสนุนโดยโสมเกาหลีตังกุยจับ ตราแปรงสีฟันคู่